สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธี ตัดขากางเกงที่มีซิปมียางปลายขาแบบนี้นะคะ เริ่มแรกเราก็ ต้องหาตำแหน่งที่ลูกค้าอยากได้ความยาวที่สิ้นสุดนะคะ อันนี้ความยาวอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ขีดไว้นะคะ จับ ด้านบนให้เท่ากันนะคะ ก่อนที่เราจะตัดปลายขานะ พอเท่ากันแล้วนะคะ เราก็ ขีดตำแหน่งที่เราจะพับ ขนาดยางเท่าไหร่นะคะ อันนี้ขนาดยางอยู่ที่นิ้วครึ่ง เราก็จะเผื่อลงไปที่2นิ้วนะคะ 2นิ้วแล้วก็ ตัด ประมาณนี้นะคะ พอเราได้ตำแหน่งที่เราจะพับจะตัดแล้วนะคะ เราก็จะมาเลาะ ซิปออกนะคะ เลาะซิปเลาะยางปลายขาออกนะ พอเราเลาะขาออกแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ทำการตัดเลยนะคะ แล้วก็ไปโค้งริมนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะดึงยางไปขานะคะ ก็ให้เราเปิดแหวกขนาดที่เราจะใส่ซิปนะคะ ตำแหน่งอยู่ตรงไหนนะคะ ก็คือเปิดให้สุดเลยนะคะ แล้วก็เย็บนะคะ เย็บตรงนี้สวนขึ้น จากนั้นเราก็มาทำการยึดยางนะคะ ขนาดยางนี้นะคะ ให้ดูตัวนี้ ให้เราวัดนะคะให้ได้ ขนาดที่ลูกค้าต้องการด้วยนะคะ ตัวนี้เราจะใช้อยู่ประมาณ5 นิ้วครึ่งนะคะเนี่ยจากตรงเนี้ยมาตรงเนี้ย5 นิ้วครึ่งนะคะเนี่ย ตรงนี้มาถึงนี่นะคะ5 นิ้วครึ่ง เพราะว่าตอนที่เราเห็นลูกค้านุ่งตรงนี้มันใหญ่นะคะเราก็จะขยับมันเข้าอีก อันนี้เป็นกางเกงคนตัวใหญ่นะคะคนอ้วน ถ้าเป็นพวกขาเล็กๆก็ดูตามข้อขาเราได้เลยนะคะ ทำการห่อนะคะ ถ้าอยากง่ายก็ห่อเลย ห่อแบบนี้จะไม่เหยียบยางนะคะ มันจะจับยากนิดนึงนะคะเพราะว่าผ้าเรา ยางเราตัดมาแล้ว จากนั้นก็เฉลี่ยนะคะ เฉลี่ยยางให้มัน เท่าๆกัน จับอย่างนี้นะคะ อันนี้เราจะวิ่งกลางแค่อีกรอบเดียวนะคะ เราจะไม่วิ่งเยอะ นี่ค่ะ เราก็ได้ยางขาแล้วนะคะ จากนั้น อีกข้างหนึ่งก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไป พอเราดึงยางให้เสร็จเรียบร้อยทั้งสองข้างอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะเปลี่ยนตีนผี เป็นตีนผีข้างเดียวนะคะ หน้าตาแบบนี้ที่หันหน้ามาทางนี้นะคะ ราคางานนะคะ เริ่มต้นได้ตั้งแต่ 40 50 60 70 อะไรก็ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ช่างกับลูกค้าตกลงกัน ไม่เกี่ยวกับคนสอนนะ จากนั้นพอเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาซิปวาง ในลักษณะนี้นะคะ วางให้ ไอ้ตุ่มๆมันเนี่ยให้มันพอดีกับตรงนี้นะคะ รูดซิปขึ้นก่อนได้นะคะ แล้วก็หยุดนะคะ แล้วก็พลิกกลับ รูดซิปลง ข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ เนี่ยนะคะ ลักษณะเนี้ย แล้วก็รูดซิปลง จากนั้นก็เปลี่ยนตีนผีธรรมดานะคะ หรือตีนผีตะเกียบก็ได้นะคะ พอเปลี่ยนตีนผีแล้วนะคะ เราก็จะทำการทับคิ้วกัน พับหัวซิปลงอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปัด ก็รูดลงนะคะ จะได้มองเห็น พับหัวนะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ งาน ตัดขากางเกงที่มียางปลายขาแล้วก็มีซิปปลายขาแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ ชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่อง YouTube เทคนิคงานซ่อมผ้านะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ